สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ALTIS ปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่อง 2ZR FE เกียร์ออโต้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้ามาไกลจากราชบุรีเลยเนาะ ตัดสินใจเข้ามาที่ udomwun_racing เนี่ย เหตุผลเพราะว่า หนึ่ง น้ำหายนะครับ เหมือนจะมีน้ำดันลูกค้าว่างั้นนะ แล้วก็จะมีเสียงเครื่องที่จะค่อนข้างดัน แล้วก็รถวิ่งอืดด้วยเนาะ ที่ลูกค้าว่ามาเราก็ทำการเช็คก็เบื้องต้นเช็คอาการฝาโก่งก่อนนะครับ ก็เจอคันนี้ฝาค่อนข้างที่จะโก่งหนักนะ อุณหภูมิแค่ หกเจ็ดสิบ นี่คือดันเป็นน้ำพุเลยนะ หลังจากฝาโก่งเสร็จปุ๊บลูกค้าตัดสินใจซ่อมเราก็เลยทำการเปิดฝาครอบวาล์วเช็คดูทั้งหมด แต่เจอเครื่องเนี่ยเป็นตะกันค่อนข้างเยอะตะกันในที่นี้เกิดจากน้ำมันเครื่องที่ไหม้ แล้วเป็นขุยๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องดังนะครับ พอเป็นตะกันเยอะๆมากๆ ก็เข้าไปอุดตามร่องชาร์ปนะครับทำให้ชาร์ปเป็นรอยชาร์ปสึกนะครับ จึงทำให้เครื่องมีเสียงนะครับ ประเมินแล้วว่าถ้าจะเป็นทั้งชาร์ปละลายด้วย หรือจะเป็นฝาโก่งด้วยเนี่ยเราก็ควรที่จะเปลี่ยนท่อนตรงนะครับ ผมเลยตัดสินใจเองนะตัดสินใจแทนลูกค้าว่าควรที่จะเปลี่ยนท่อนตรงเพราะซ่อมไม่คุ้มแน่นอนนะสำหรับคันนี้เนาะเราก็เลยทำการเปลี่ยนท่อนตรงนะครับลูกค้าก็โอเคเนาะผมไปซื้อเครื่องเองที่บางนาก็ไปคัดสภาพมาต้องบอกว่าเครื่องตัวนี้วิ่งมาไม่เกิน สี่ถึงห้าหมื่นโลแค่นั้นเองนะค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับก็หลังจากที่เราได้ท่อนตรงมาเสร็จเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับพอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราก็เช็คของรุ่งของเหลวทั้งหมดเปลี่ยนถ่ายทุกอย่างจบไปวิ่งเช็คดูเครื่องค่อนข้างที่จะเงียบวิ่งดีขับสนุกนะครับแล้วก็ไม่มีเสียงดังนะครับแล้วก็อาการน้ำดันก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยเนาะก็ถ้าเกิดใครขับ ALTIS ปี สองพันสิบสี่ มีอาการนะครับเครื่องดังน้ำดัน หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือจะมีอาการอื่นๆเกี่ยวกับเครื่องเนี่ยก็เข้ามาที่ udomwun_racing เรามีการตรวจเช็คให้ซ่อมหรือเปลี่ยนท่อนตรงอะไรเรามีการเช็คทั้งหมดนะครับทุกขบวนการนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ udomwun_racing นะครับโย